โอเคคราวนี้เราจะต้องชนะใช่ไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล everybody ยังอยู่กันไหม
นี่ ยังอยู่กันค่ะ
อยู่กันเนาะคราวนี้เราจะชนะใช่ไหมครับ
พี่ไอเนี่ยพี่โอ้โหโอ้โหทีแรกมองไม่เห็นกำแพง เห็นปะ
อืม พี่ว่าเราควรจะต้อง
นี่หนูเห็นมาแล้ว
อ้อมคนหนึ่งเนาะ
หนูยิงไม่
เฮ้ยพี่เอกเห็นอยู่ตรงนู้นน่ะ นู้นน่ะอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่มัน หนูอุ้ยโดนยิงหัวหนูยิงหัวมัน เมื่อกี้ขึ้น59เลยยิงหัว
เฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตัวเห็นแล้ว
มันจะมีพวกซุ่มแบบหนูเนี่ยเขาเรียกซุ่ม ซุ่มยิง
โอ้โหนี่พี่เอกอยู่ข้างเนี่ย ยิงคนเดียวไม่ไหวอ่ะ
ใช่หนูจะตายแล้วดีนะมีอะ
เรียบร้อยดาวหนึ่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวเรียบร้อย โอ้โห
อีกสองตัวข้างบน โอเค
คราวนี้เราน่าจะต้องชนะเนาะ
อันนี้สู้ได้
เฮ้ยมีอีกหนึ่งตัวโอ้โหล้มครับล้ม
เอา ต้นกล้า
โอ้โหพี่เอกล้มแล้วเรียบร้อยจบ
หนูมอง ปะ เดี๋ยวหนูไปช่วยต้นกล้าก่อนนะเอาต้นกล้าอย่าตายนะ
เออ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เห็นเปล่านั่นน่ะ
โอเคจ้ะ ตายสิเถอะ
ไปแล้ว ตอนนี้ลีโอน่าลีโอน่ากำลังวิ่งอ้อมไปนะครับ
เรียนว่าอ๋อพี่ตายแล้วเหรอ
พี่ไปก่อนแล้วคนแรกพี่รีบ
นี่ไง
โอ้คราวนี้ต้นกล้าไม่พูดเลยอ่ะต้นกล้าเล่นอย่างเดียวเลย
ขนาดพี่ตายก่อนพี่ยังยิงได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ
อ้าวแล้วมาดูตรงไหนยิงอ่ะ
โอ้ทำไมซื้อปืน
มาดูตรงไหนเหรอยิงได้เยอะกว่าเพื่อนเนี่ย
ก็ มันก็จะมีชื่อขึ้นในใครยิงได้คนแรก
อ๋อ พี่ไปแอบยิงไงพอดีลีโอน่าเขายิงไปแล้วไงพี่เลยแอบเข้าข้างหลังไง ไป last shot เขา
อ๋อ
อ๋อนั่นแหละ โอเคคราวนี้เราต้องชนะแน่นอนพี่มั่นใจในทุกค่น
พี ระวังตัวมากๆนะฝั่งนี้มันก็ไม่ได้โหดอะไรหนูเห็นมันและปืนนี้แรง
อือหือ
พี่ขึ้นข้างบนเลย
ข้างบนเลยเหรอ
พี่
แล้วข้างล่างอ่ะ
โอเค ข้างล่างพี่ระวังตายหรือกัน
เฮ้ยพี่เอกเห็นตัวอยู่พี่เอกเห็นตัวเห็นตัวเห็นตัวเอาแล้วเรียบร้อยคนที่หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอางี้เลยเหรอโอ้โหวิ่งมาต่อย <laughs> ใจเย็นใจเย็นเธอใจเย็นโอ้ยิงอย่างเดียวโอ้โหเรียบร้อย
เอา แต่หนูยิงไม่ได้ หนูยิงไม่ได้หนูอยู่ข้างบนบนไปด้วย
โอ้โห โหดมากอะ ไอเราก็นึกว่าเพื่อนกันวิ่งเข้ามาข้างๆ สาวเอาสาวเอา โหขอเล่น
มันไม่มีคำว่าเพื่อนนะตาย
วิ่งมาสาวเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเคโอเค
ที่พี่เอกพูดได้เพราะพี่ฝนไม่ได้ตัดต่อคลิปใช่ไหม
อ๋อพี่ฝนกำลัง
ไม่ได้พากย์เสียงอยู่
วันนี้เขากำลังทำรูปอยู่ครับเพื่อที่จะเอาไปทำคลิปนั่นแหละ
อ๋ออุ้ย
อ้าวมีให้มาด้วย โอเคได้ยินไหมเขาให้มาเมื่อกี้เนี่ย เออเอาปืนอะไรดีนะ
หนูแค่จะบอกพี่ฝนว่าพี่ฝนเสียงน่ารักมาก
อ๋อพี่ฝนเสียงน่ารักมากครับ เอา เดี๋ยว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 นี่ กันที่หัวไว้ก่อนดีกว่าโอเค
ฝั่งนี้มันจะมีบันไดขึ้นนะพี่เอก
ฝั่งนี้มีบันไดนะครับเอาวิ่งตามไป รู้สึกว่าต้นกล้าจะไม่ได้พูดแล้วอะเนาะ
ใช่
น่าจะปิดไมค์
เหมือนเขาจะเอาจริงจังแล้ว
ใช่เขาคงต้องการใช้สมาธิในการเล่นนะครับเฮ้ยฝั่งนู้นมีตัวอยู่นู่นไงนั่นไงยิงก่อนแล้วนะครับล้มแล้วหนึ่งตัว มีอีกไหมมีอีกไหม
ถ้ามันหาที่หลบได้พวกเราจะ ยิงมันไม้ได้
พวกเรา พวกเราจะเป็นเป้านะ
โอ้ย ติด
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นนู่นหลังบ้านนู่นครับ โอ้ยล้ม
เอ้า พี่เอก
ล้มแล้ว แอบก่อนแอบก่อนแอบ ข้างล่างครับข้างล่างทั้งซ้ายทั้งขวาเลยคราวนี้
มันมาช่วยเราก่อนเดี๋ยวเราจะช่วยพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยว แอบแอบ อ้าวล้มกันหมดเลยคราวนี้
โอ้
โห
มันเข้าด้านหลังอะ
มีตัวแอบอยู่อะเนาะ ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ถ้าเราตายเราก็ต้อง
ไม่ได้ละเอาเสื้อเกราะก่อน
แต่ถ้าเราตาย หนูซื้อลูกซองเลยหนูไม่รอแล้ว
ลูกซองเลยนะ
บาเลตเหรอ
โอเค
AWM
มา
AWM เนี่ยเล่นยากมากบาเลต
ก็
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ทีมไม่ซอฟที่
อ๋อไม่ช็อตนะครับโอเคบางทีของพี่มันก็ช็อตเหมือนกันนะเนาะเฮ้ยแอบลงล่างดีกว่า
หนูใส่ อยู่ไหมมันก็ปกติ
เอิม
เอ้าไปไม่ได้
สักพักหนึ่งผมเนี่ย
เอ้าทำไม
อ้าว เออ
ข้างในเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ เฮ้ย
มาพี่มาช่วยหนูยิงเอาลูกซองมาเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวข้างหลัง
ถ้าหนูตายก็ตายเลย
ข้างหลังมีคน ไล่ยิงเรามีคนไล่ยิงเรา
ล้ม หนึ่ง
เอิม
เรียบร้อย เก็บไปแล้วหนึ่ง
ซัก
อุ๊ยเดี๋ยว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 ซ้ายขวาหน้าหลังทางไหนเนี่ยโหโหยุงกัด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 
ตอนนั้น ความ ของ เออเข้าหัวมันเออ
อุ๊ยเดี๋ยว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 
ล้มโอ้
ข้างล่างข้างล่าง
ทำยาก่อนทำยาก่อน
โอ้ยพี่มันอยู่ทางนี้
ทำยาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
อัพยาอัพยานะครับ
มันไม่ได้ใช้ลูกซอง
ฮะพี่ฝนหัวเราะมาครับบอกว่า
ใช้ปืนธรรมดา
กองหนึ่ง
อัพยา
อีกกองหนึ่ง ยังทันอยู่ โอเค
ข้างบนข้างบนเป็นไงมั่งข้างบนเป็นไงมั่ง
วิ่งเลย
ก็ข้างบนก็มีตัวหนึ่งพี่
เอาเหลือเพจกับลีโอน่าแล้ว
ฆ่าหนูมัน นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่
ตรงนี้เหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเจอตัวแล้วนะครับ
คือหนูรู้มือกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สามารถเก็บลูกซองจากศพหนูได้นะศพคนอื่นก็ได้ที่มีลูกซองอ่ะ
ได้ได้ได้โอเคเปลี่ยนตัวแล้ว
ลิ้น
เรียบร้อยอ้าวชนะนะครับ
ตา พอ ไหมพี่
โอเคโอเค
เล่น
เห็ดจะหมด
พอไหม
เอ้ย
ผมปิดไมค์สักพักนะพี่
ได้จ้า เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อมีเห็ดด้วยเอาไปทำอะไรอ่ะ
เห็ดเอาไว้กิน
นี่เดี๋ยวพี่เอาพวกชุดเกราะก่อน เหลือตังค์ด้วยอ่ะโอ้โห เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ สกานี่คืออะไรอะครับ
สกาปืนสกามันจะแรงหน่อย
ปืนกลปืนกล
อ๋ออ๋อเอาปืนกลปืนกล ปืนกลคือปืนที่เวลาเรานอนอยู่แล้วก็เสียงดัง <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> คนละอันกันคนละอันกันเนาะ
พี่มันมาทางเต็นท์หนูเห็นตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งมาแล้ววิ่ง
โอ้โห โอ้ย
ปืนกลปืนยิงไกลเออ
อ๋อพี่เห็นแต่เต็นท์เต็มไปหมดเลยอะไม่รู้เต็นท์ตรงไหนนี่เจอตัวแล้วเจอแล้วเจอหนึ่งเรียบร้อยล่วง
อะไร โอเค
ล่วงแล้วครับ ซ้ำซ้ำตายหนึ่งตายหนึ่งไปเลยไปเลยลุยลุย อ้าว
หนูไปหา
อยู่ไหนกันหมด โอเคมามามา
มันอาจจะไปหลบ ก่อนที่หนูได้ยินเสียงปืนที่ไม่ใช่เสียงของ
เอิม
ใช่ไหม
พอดีว่าเสียง
เฮ้ยเฮ้ยทางขวาทางขวา
พี่มันเบา
ทางต้นกล้าทางต้นกล้ามีตัวอยู่ นี่เพื่อนที่ดีต้องไปช่วยลุม ไปไหนแล้ววะ ต้นกล้า ฮัลโหล ฮัลโหล มีตัวไหมมีตัวไหม ลีโอน่าล้มอยู่ทางนู้นพี่เอกคิดว่าเราน่าจะแยกไปซ้ายขวานะ
เออ
มันต้องมีตัวแอบ
พี่สังเกตได้หลอด
พี่ถือ
ข้างบนน่ะ
ข้างบนเหรอ
ไม่ถือ มันจะวิ่งเร็ว
ที่มันจะเป็นหลอดทีมอ่ะ
ไปช่วยเพื่อนก่อน
โอ้ตาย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 ลีโอน่า
เดี๋ยว เอ้าตายกันหมดเลยคราวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวเดียว
เสียงอยู่ไหนอะข้างบนวะครับใช่ไหม ใช่เปล่าพี่เอกว่าเหลือแต่ข้างบนแล้วแหละ
น่าจะใช่ รอให้ตัวนั้นโดดลงมาเลย ก็แล้วกัน
ฮะเราจะรอให้เขาโดดลงมานะ เอางั้นนะเอางั้นนะ
วงบีบ
พอดีว่าเสียงพี่เพลงเป็นอะไร
พอดี พอดีว่าวงบีบใช่ไหม
ถ้ามันแอบอยู่บนบ้านมันไม่ยิงเรา
ร
อ๋อเรา
อให้เขาโดดลงมาจากบ้าน
อ๋อรอให้เขาโดดออกมาจากบ้านอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
รอหลบก่อนหลบก่อน
ยิงยิง โผล่มายิงอ่ะ
เลยยิงเลย
อุ๊ยโอ้โห
ก็ดีเอา
โอ้ยโอ้ย
พี่เอก หาเรื่อง
อือหือ
แล้วพี่เอก
ยังไงเราก็ชนะนะครับขอให้เราอย่าโดนยิงก็พอ โอ้ตายนอกวงอ่ะโอ้โหน่าสงสาร
ตาสุดท้าย โอเค
โอเค
ปิดไมค์
รู้สึกว่าน้องที่รอเล่น Roblox กับพี่ก็ไปนอนกันหมดแล้วมั้งป่านนี้ อ้าวไปรอบสุดท้ายขอปืนนี้อีกแล้วกันสกาเนี่ยโอ้โหเท่ ซื้อให้หมดซื้อให้หมดนะครับ เสื้อเกราะนี่สำคัญ เอาตังค์หมด
เกาะสำคัญ ซื้อไอวัวแป๊บ
เฮ้ยนู่นเลยริมนู่นเลยนะครับ หลังแทงน้ำเห็นป่ะเห็นป่ะหลังแทงน้ำอ่ะ โอ้
พ่อหนูเรียกอ่ะ
อ๋อครับครับ <laughs> พอเรียก <laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราโดนยิงอ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมอื้อหือ เราไปไม่ได้เราติดไอวอล
ไม่เปิดไมค์ สักพักนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูต้องไปไอ้นี่กับพ่อก่อน
อ่ะจ้าจ้าโอเค โหตอนนี้ก็เพื่อนๆกำลังช่วยกันยิงนะครับวิโอ้โห โดดอย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดอ่ะ
ไปพี่ไปเล่นโซนไอ้นี่ก็ได้นะโซนอะไรก็ได้
อ๋อเดี๋ยวพี่จะไปต่อ Roblox แล้วเพราะว่าพี่ฝนน่าจะเริ่มทำใกล้เสร็จแล้วอุ๊ยโอ้โหล่วงแล้วเลียวน่าล่วงไปแล้ว อ้าววงบีบตาย <laughs> โอเค รอบตัดสินนะครับ ของหมดพอดีเรียบร้อยรอบสุดท้าย อ่ะไปกันดีกว่า ฮึบ เดี๋ยวดูทางขวาให้นะ อยู่ทางขวาตัวนึง วิ่งมาเลยเนี่ยโอ้โหเสื้อไม่ใส่ด้วย เจอไหมเนี่ยอยู่หลังกำแพง อยู่หลังกำแพงอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนโดนแล้วโดน โอ้โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเติมยาไม่ทัน โอ้ตอนนี้แพ้เหมือนเดิมนะครับก็ อื้อหือ โอเคก็แพ้แต่ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต้องไปต่อที่ Roblox ต่อเนาะก็อย่าลืมไปดูนะเดี๋ยวพี่ทำคลิปขึ้นไปไว้ให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่เอกกับน้องๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again ในคลิปนะครับเย้